ก็คือค่าของคนก็คือว่าการ ทำความดีเนี่ยทุกคนไม่ต้องรอ ถ้ารอให้พร้อมชาตินี้มันก็ไม่พร้อม ถ้ารอให้รวยบางอาชีพมันก็ไม่รวยสักที เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสได้ทำความดีหรือแบ่งปันน้ำใจให้แก่สังคม ก็ให้รีบทำ เพราะชีวิตคนเราไม่แน่นอน มันมีความสุขนะ ปิติใจมาก อิ่มใจมาก แล้วก็มีพลัง มันเหมือนกับว่าแรงผลักดันของเราการทำความดีเนี่ย สำคัญที่สุดลูกหลานของผู้ป่วย แล้วเขาจะเห็นเราเป็นแบบอย่างวันข้างหน้า สิ่งที่เขาเห็นเราทำเนี่ย การช่วยเหลือกันเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นญาติหรือพี่น้องหรือคนที่รู้จัก แค่เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกันก็สามารถแบ่งปันน้ำใจให้แก่กันได้ เหมือนมีเพื่อนบ้านเป็นรั้วดีกว่ามีรั้วเนี่ยที่หนาแน่น เพื่อนบ้านเป็นรั้วเนี่ยดีกว่า เพราะเป็นรั้วที่มีชีวิตไง
ก็รู้สึกภูมิใจตัวเองว่าเราได้ทำสิ่งที่เราทำดีเราก็จะรู้อยู่ในใจคนเดียวว่าสิ่งไหนที่เราทำดีนะว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีมันก็จะมอบกับสิ่งที่ดีให้เราใจเรา ผมก็เชื่ออย่างทุกคนบอกยิ่งให้แล้วยิ่งได้นะค่าของคนส่วนมากตอนนี้ก็คนจะจะมองกันที่ลักษณะภายนอกการแต่งตัวหรือว่าฐานะหน้าตาในชื่อเสียงในสังคมแต่ผมเชื่อว่า โลกเราอยู่ไม่ได้ถ้าเรานับถือแต่เฉพาะคนที่เป็นแบบนั้นคนที่ตั้งใจทำดีหรือว่าคนที่เขา ช่วยพยุงโลกนี้ไว้ไม่ให้ไม่ให้มันเลวร้ายไปกว่านี้ฮะผมเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้ คนดี เขาเขาได้รู้ค่าของเขาในสังคมแล้วก็มีคนอื่นเนี่ยเห็นค่าของเขา
ทำงานแบบนี้นะครับเนาะทำนาวันละแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็เป็นอาสาสมัครเนี่ยทิดเมย์ไม่อยากได้เงินเหรอครับ
อยากได้เงินคือกันน่ะ
อ้าว แล้วทำไมยังทำอยู่ครับ
ขอโทษเลยครับถ้าผมได้เงินแล้ว งานไม่งานไม่เสร็จครับ
อ๋อ
งานที่ผมไปทำผมต้องไปทำทุกวันครับ
ครับมีวันไหนที่ไม่อยากจะออกไปทำไหมครับมันร้อนมันเหนื่อย
ขอโทษครับคำว่าร้อนไม่มีครับคำว่าเหนื่อยไม่มีครับ
ครับ ทำไมอะครับ
ขอโทษด้วยครับผมมีความอดทนครับ
อ๋อ
นั่นแหละผมจึงไม่ร้อนไม่เหนื่อยครับ
ครับ
มันร้อนร้อนแค่กายครับ
อืม
อย่าให้ใจร้อนครับ
โอ้โห แล้วทิดเมย์ที่ทำทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เงินแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไม่มีใครให้เนอะแต่ทำไมทิดเมย์ยังทำอยู่ความสุขของทิดเมย์คืออะไรที่ได้ทำ
ครับ มันมีความสุขใจครับ
อ๋อความสุขใจ